สวัสดีค่ะ ร้าน Gadget Mashow นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวเป็นวิธีการใช้งานของนาฬิกายิงปืนนะคะ ตัวนี้เป็นนาฬิกาปลุกนะคะ ใช้ถ่าน ดับเบิล เอ นะคะ ตัวปืนใช้ถ่าน ดับเบิล เอ สองก้อน แล้วก็ตัวเครื่องใช้สี่ก้อนนะคะ ตัวนี้หาซื้อถ่านใหม่มาใส่ดีกว่านะคะ เราจะได้เช็คสินค้าได้ด้วยว่าเป็นจากถ่านหรือว่าเป็นที่เครื่องหรืออะไร แต่ว่าทางร้านมีการเช็ค เช็คสินค้าก่อนส่งให้อยู่แล้วนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ เราหันมาข้างหลัง มันจะมีเป็นสวิตช์เล็กๆนะคะ เลื่อนซ้ายขวา เลื่อนไปทางซ้ายคือโหมดเสียงปลุกของนาฬิกาปกตินะคะ มันจะเป็นเสียงปลุกแบบว่าติ๊ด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 อะไรประมาณนี้ ก็ถ้าจะเอาเสียงปลุกนั้นก็เลื่อนเลื่อนไปทางซ้าย ก็ถ้าจะเอาเสียงปลุกแบบเป็นเสียงอัดของตัวเองนะคะ ก็เลื่อนมาทางขวา เมื่อเลื่อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ถ่านปิดฝา เลื่อนโหมดที่ต้องการก่อนใส่ถ่านนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนโหมดก็ต้องถอดถ่านแล้วก็มาเปลี่ยนมาเลื่อนโหมดใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโหมดมันจะไม่เปลี่ยนระบบอะค่ะ พอใส่ถ่านปุ๊บ หน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้านี้เป็นพลาสติกกั้นนะคะ แกะออกก็ได้หรือจะไว้แบบนี้ก็ได้ ก็มันจะมีตัว M กับตัว S นะคะ เป็นโหมด พอกดแล้วมันจะมีแสงไฟขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็ถ้าเลือกเป็นโหมดอัดเสียงนะคะ แล้วก็กดอัดก่อน กดตัวนี้ค้างไว้ ฮัลโหล อันนี้คือกดฟังนะคะ ทีนี้เราจะมาตั้งปลุก กดโหมด M ค้างไว้ พอกระพริบแล้วก็กด S เลือกเวลานะคะ แล้วก็กด M อีกที แล้วก็กด S ก็ตั้งเวลานะคะ ยากเลยเมื่อกี้กดไปห้าสิบ ก็ เมื่อถึงเวลาปลุกนะคะ ตัวแป้นเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมา พอเด้งขึ้นมาแล้วเราก็เอา ปืนยิง ฐานหลุด ยิง เดี๋ยวเดี๋ยวกด ตั้งปลุกใหม่นะคะ เมื่อกี้เลื่อนไป ห้าสิบ ระหว่างรอเวลานะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นเกมนะคะ เรากดเซต กดโหมด แล้วกดเซตอีกที แป้น แป้นไอตัวนี้มันก็จะขึ้นมา แล้วก็เล่นยิงยิงให้มันล้มประมาณห้าครั้งนะคะ ให้โดน ถ้าไม่โดนมันก็ไม่ล้มอะค่ะ นี่เครื่องไม่ได้ดับนะคะ หน้าจอมันเป็นสีนี้ อันนี้คือเสียงปลุกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เสียงดังๆ แล้วก็ตะโกนใส่อัดปลุกไป ตะโกนแบบตื่นเดี๋ยวนี้นะ อะไรเงี้ย ตะโกนดังๆไปเลย ถ้าอยากให้มันเสียงดัง ก็พอยิงลงปุ๊บ จะกดอะไรใหม่ก็กดตัวโหมดค้างไว้ให้มันเปลี่ยน เปลี่ยนระบบของมัน ก็ ยังไงก็สนใจนะคะ เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงวิธีใช้งานโดยละเอียดให้อีกที ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกดซับสไครบ์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ